สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอมาแนะนำระบบคลังสื่อที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้จัดให้มีระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่เป็นชุดโปรแกรมรวบรวมเนื้อหาใน 8 ประเภทเนื้อหา ได้แก่ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชัน วิดีทัศน์ เสียง ภาพ ข้อสอบ เทมเพลต และมัลติมีเดีย โดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Personal Computer และเครื่องคอมพิวเตอร์แบบพกพา Mobile Device สำหรับการเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา บนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่หลากหลาย รวมทั้งได้มีการจัดทำโครงการพัฒนา และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ โดยมีการกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ส่งเสริมและสนับสนุน การใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้กับนักเรียนในทิศทางเดียวกัน รวมถึงมีการกำหนดสิทธิ์ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้รับผิดชอบ เป็นผู้ดูแลระบบ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อตรวจสอบและอนุมัติสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลของครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เข้าสู่ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมา มุ่งเน้นการขยายผลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่ง แต่ผลการดำเนินการยังขยายผลไม่ครอบคลุมไปสู่สถานศึกษาทุกแห่ง จึงทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาบางแห่งยังเข้าไม่ถึงระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center